อย่างนี้ใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่าหลักแสนนะครับกล้องให้นะครับ นี่นิ้วมือชัดเจนนะครับตามองค์พระต้องมีมวลสารนะครับจะเป็นเม็ดดำๆแดงๆหน่อยๆนะครับ สวัสดีครับพี่ๆผมบูรพานาคปกนะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการดูปิดตากนกข้างตะกรุดคู่นะครับจำนวนการสร้าง สี่พัน องค์นะครับเล่นกันหลักแสนนะครับใครมีแบบนี้นะครับส่งหาผมได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบูรพานาคปก เอฟ ซี ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะนะครับรวมทั้งผมเปิดร้านใหม่แล้วนะครับชื่อร้านพระเครื่องบูรพานาคปกนะครับฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับ search ใน Google ก็จะขึ้นเลยนะครับมีปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเชิญมาที่ร้านได้เลยนะครับยินดีรับเช่านะครับให้ราคาดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวิธีการดูเบื้องต้นเป็นอย่างไรนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการดูเบื้องต้นเกี่ยวกับพระปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับปิดตากนกข้างตะกรุดคู่นะครับสร้างจำนวน สี่พัน องค์นะครับไม่มีตะกรุด หกพัน นะครับสร้างน้อยนะครับสวยมากนะครับองค์นี้สวยมากอย่างนี้ใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่าหลักแสนนะครับปิดตากนกข้างตะกรุดคู่นะครับไม่มีตะกรุดรับเช่าหลักหมื่นนะครับนี่ลวดลายชัดเจนนะครับข้างหลังเป็นยันตรีนิสิงเหนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะซูมกล้องให้นะครับนี่นิ้วมือชัดเจนนะครับตามองค์พระต้องมีมวลสารนะครับจะเป็นเม็ดดำๆแดงๆหน่อยๆนะครับองค์นี้เดิมมากๆเลยนะครับลายกระหนกต้องคมชัดนะตัวเก๊ไม่เหมือนนะพวกนี้นะครับเก๊จะห่างเยอะนะครับดูคลิปปิ้นด้านบนนะครับนี่เห็นไหมพระจะมีเส้นตัวตัดนะครับยิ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 บเลยนะครับตัวตัดต้องคมๆอย่างนี้นะครับนะถ้าตัวเก๊จะเป็นบั้งใหญ่ๆนะครับนี่เห็นไหมฮะตัวตัดอันนี้จะเป็นรอยนิ้วมือหยิบขึ้นมาจากบล็อกนะครับพี่สังเกตนะครับนี่จะเป็นรอยนิ้วมือนะครับส่วนมากเจอแบบนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับโอกาสแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่พระที่กดพิมพ์คมๆจะมีเส้นแบบนี้เลยนะครับยิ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 บ พี่แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับเนี่ยพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ จะมีเส้นยิบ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 อย่างนี้เลยนะครับองค์นี้ตะกรุดคู่เนื้อใบลานดูง่ายนะครับด้านหลังเป็นยันตรีนิสิงเหนะครับนี่ เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับเห็นไหมจะมีมวลสารเนี่ยเม็ดดำเม็ดเหลืองเม็ดขาวเม็ดแดงนะครับเป็นมวลสารของใบลานนะครับตัวเก๊จะไม่เหมือนนะมวลสารเขาจะไม่ได้นะครับคือแล้วจะมีกลิ่นเหม็นนะครับนี่นี่เห็นไหม มวลสารนะครับเม็ดแดงเม็ดดำนะครับพี่ๆเนี่ยพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้จะเป็นเส้นคมๆอย่างนี้เลยนี่เป็นรอยจับเป็นรอยนิ้วมือนะครับนี่มีเส้นคมๆอย่างนี้เลยนะองค์นี้ดูง่ายมาก นะฮะใครมีแบบนี้นะครับยินดีรับเช่าหลักแสนนะครับหลักแสนนะนี่คลิปปิ้นดูง่ายๆเลยนะครับพระดูง่ายมากนะครับองค์นี้โดยรวมเนี่ยครับองค์นี้ ยันคมชัดนะครับสวยมากองค์นี้สวยมากพระปิดตากนกข้างตะกรุดคู่นะครับนี่จะมีตะกรุดสองดอกใครมีแบบนี้นะครับส่งหาเพจบูรพานาคปก เอฟ ซี ได้เลยนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบูรพานาคปก เอฟ ซี ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับวันนี้ก็ใครมีแบบนี้ที่บ้านอย่างที่ผมบอกนะครับส่งมาขายได้เลยนะครับยินดีรับเช่าหลักแสนนะครับฝากติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ